นิ้วก้มกราบแฟนๆ ทุกคน จากใจหมอลำคนจร ถิ่นเมืองศรีชื่อรัตนาพร กลับมา
สวัสดีครับผม สวัสดีไปยังมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึง เรื่องของพ่อกานต์ชัย ได้ออกมาเว้าพื้นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เว้าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งว่าจั่งใด ติดตามฟังเบิ่งเด้อครับเด้อ พ่อกานต์ชัยนี่เป็นอีกผู้หนึ่งครับที่ได้ติดตามอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพ่อนม ตั้งแต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ใหม่ๆ พี่น้อง ถือว่าเป็นผู้ดูแล เป็นผู้ซัพพอร์ต เอิ้นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ไลฟ์สด ถือว่าเป็นคนแรกๆ เลยก็ว่าได้พี่น้อง ที่ให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เข้าเฟรมนำในการไลฟ์สดในช่วงแรกๆ คือเป็นการเปิดโตศิลปินน้องใหม่เนาะ น้องใหม่ไต่ดาว ณ ขณะนั้น น้องใหม่ไต่ดาว ณ ขณะนั้นก็สิมีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นัทสุรศักดิ์ ไดมอนด์ ฤทธิไกร เอก เอกวัฒน์ แล้วก็แม่หญิงอีกผู้หนึ่งนะครับ ผมจื่อบ่ได้เนาะครับเนาะ ที่เข้ามาไล่ๆ กัน ก็ได้คลุกคลีกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้เบิ่งพฤติกรรม ว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ในแต่ละมื้อ ในแต่ละเว็น มีความเป็นอยู่จั่งใดแหน่ กินจั่งใด เว้าง่ายๆ ฮู้จักอุปนิสัยใจคอ เรียนรู้ เบิ่งแยง จนฮู้อุปนิสัยว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบนี้ เมื่อคืน เพิ่นก็ได้ออกปากเว้าทางช่องเสี่ยนนท์ เสี่ยบอสโจ ลำเพลินออฟฟิเชียลนี่ล่ะ ตอนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่กลับมาจากเชียงยืนเนาะ เข้าการเข้างาน มากินข้าวอยู่ด้านหลัง เพิ่นก็ซุ่มซุบซิบกันครับ พ่อนนท์นี่ละเว้ากัน เพิ่นย้านลูกสาวได้ยิน เว้าพื้นลูกสาว อิจฉาลูกสาว ว่าซั่น เกิดเป็นอุ๋งอิ๋งนี่น่าอิจฉา ส่ำว่ามันดีแท้ จั่งใดจั่งเพิ่นฮักอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่นได้ออกปากเว้าว่า ตั้งแต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามา ยังเป็นคนคนเดิม คือเสมอต้นเสมอปลาย กินอยู่จั่งใดก็เป็นอยู่จั่งซั้น เงินก็บ่พก อยากได้หยังขอแม่ นี่คือสิ่งที่แตกต่างจากเด็กน้อยคนอื่นๆ ครับ เด็กน้อยรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย เฮาสิเห็นได้ว่า ณ ช่วงนี้นี่ ศิลปินที่เข้ามาใหม่ในวงการนี่ อันดับแรกเลย มีเงินมีคำ อันดับแรกคือ พากันไปเสริมฮูดัง หลายคนที่ไปเฮ็ด มีเงินไปเสริมไปแต่ง ซื้อของแบรนด์เนม กินหรูอยู่แพง เฮาเห็นมาหลากหลายคนครับ คือความเปลี่ยนแปลงทางด้านความเป็นอยู่นั่นล่ะ แต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้เห่อในจุดนั้น ขอเงินแม่ไปซื้อของตามตลาดนัดแหน่ ตามร้านสะดวกซื้อแหน่ ฮับเงินมาเพียงแค่ผ่านมือไปเท่านั้น เฮาสิเห็นหลายครั้งหลายคราที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งฮับเงิน และก็ส่งต่อ ไผสิมาขอก็ให้ ด้วยความใจบุญสุนทาน การเป็นอยู่ อันใดที่เปลี่ยนแปลงสำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง การเปลี่ยนแปลงสำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นก็คือการพัฒนา พัฒนาการร้อง พัฒนาการทางด้านเอนเตอร์เทนหน้าเวที นี่คือสิ่งที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีความเปลี่ยนแปลง หลังจากที่โตเป็นสาว หลายผู้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ หลังจากดูมา 2 ปี เพิ่นว่าซั่น เพิ่งเคยเห็นนี่ ติดตามมา 2 ปีแล้ว อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งยังบ่ทันอยู่ถึง 2 ปีพี่น้อง ยังบ่ทันถึง 2 ปี ฉลอง 1 ปีหว่าง 2 มกรานี่ ที่ถือ ที่ต้นปีนี่เอง เพียงแค่ปีเข้าอยู่ระหว่าง 8-9 เดือน บ่ทันถึง 2 ปีได้พี่น้อง อย่าเข้าใจผิด เสลอเข้าไปคอมเมนต์แนวนั้น หลายคนก็คิดว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมาอยู่เกินปี 2 ปีผ่านแล้ว จั่งซี้นะพี่น้อง ด้วยความว่าติดตามอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง วิถีชีวิตอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มันบ่ได้เปลี่ยนแปลงไปแบบอื่น สตอรี่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจะเป็นอยู่แบบธรรมดาธรรมดา ขอเงินแม่ซื้อของใช้ ขอเงินแม่เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน แค่นั้น ที่อีหล่าน้อยเฮ็ด นี่คือสิ่งที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งทำอย่างเสมอต้นเสมอปลาย สมกับที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นว่า เพราะเพิ่นเป็นจั่งซี้ จั่งค่อยฮัก ถ้าเป็นผู้ลางคน โอ้ย เอานั่นเอานี่แล้ว รถแล้ว อยากได้รถ ซื้อรถแล้ว เป็นของเจ้าของ บ่ให้พ่อให้แม่ลำบากแบบมานำจั่งซี้ สิเป็นไปจั่งซั้นหลายผู้หลายคน เอา คลิปนี้ฝากต้อนมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆ กับคำพูด คำเว้า คำจาของพ่อกานต์ชัย ที่เพิ่นฮักเพิ่นแพง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม